สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูยิ้มจะพาเด็กๆไปฟังนิทานเรื่องข้าวไข่เจียวเดี๋ยวเดียวอร่อยจังกับคุณครูแพรวานะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปพบกับคุณครูแพรวากันเลยค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ ข้าว กิจกรรมการเล่านิทาน ข้าวไข่เจียวเดี๋ยวเดียวอร่อยจัง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแพรวามีนิทานแสนสนุกมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วย นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ข้าวไข่เจียว เดี๋ยวเดียวอร่อยจัง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ข้าวไข่เจียวเดี๋ยวเดียวอร่อยจัง เรื่องโดย พรอนงค์ นิยมค้า ภาพโดย ภัทรีดา ประสานทอง คืนหนึ่ง พ่อแมวเรียกประชุมลูกบ้าน วันหยุดคราวนี้เราไปเที่ยวป่ากันดีกว่า ไชโย ไปเที่ยวป่า ไปเที่ยวป่า สัตว์ทั้งหลายพากันดีใจจะได้ไปเที่ยว เราจะเอาอะไรไปกินกันดีล่ะ แม่แมวปรึกษา เอาของที่ทำง่ายๆ ใครๆก็กินได้ รู้แล้ว ข้าวไข่เจียวไง ใครๆก็ชอบกิน ทำง่ายดี อร่อยด้วย แม่กระต่ายเสนอ ไชโย ข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียว ไม่เอาไข่เจียวหมูสับ รุ่งเช้า สัตว์ทั้งหมดออกเดินทางมุ่งหน้าเข้าป่าใหญ่ใกล้หมู่บ้าน พวกเราไปเที่ยวทำข้าวไข่เจียว เดี๋ยวเดียวอร่อยจัง เมียวเมียว หงหง อูดอูด อีดอีด จิบจิบ จิบจิบ สัตว์ทั้งหลายร้องเพลงประสานเสียงกันอย่างครึกครื้น เมื่อถึงชายป่าใกล้หมู่บ้าน หมาน้อยขอแวะเก็บต้นหอมในแปลงที่ปลูกไว้ ทั้งหมดเดินทางมาถึงเนินทุ่งริมบึงใหญ่ จึงวางสัมภาระเตรียมก่อกองไฟและแบ่งงานกันทำ ข้าวสุกแล้วส่งกลิ่นหอมฉุย ทั้งหมดช่วยกันเตรียมทำไข่เจียว แมวหยิบเห็ดมา หั่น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  หมาหยิบต้นหอมมา ซอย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  หมูหยิบใบตำลึงมา เด็ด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  กระต่ายหยิบถั่วฝักยาวมา หั่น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  หนูหยิบมะเขือเทศมา หั่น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  นกเก็บดอกโสนมา เด็ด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  เมื่อเตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดก็ตอกไข่ใส่กะละมัง แล้วก็ตีตีตีจนขึ้นฟอง ใส่ผักใส่น้ำปลา เหยาะเหยาะเหยาะ 1. เทน้ำมันลงกระทะ 2. รอจนกระทะร้อน 3. เทไข่ใส่ผักลงไป 4. ไข่พองฟูขึ้นมาแล้ว 5. ใช้ตะหลิวพลิกไข่ ฉับ โอ้โห ไข่เจียวเหลืองฟู น่ากินที่สุดเลย ตักข้าวตักไข่ใส่ปาก อ้ำอ้ำอ้ำ อร่อยดี อร่อยดี พวกสัตว์เที่ยวเล่นจนเย็นแล้ว ทั้งหมดจึงเดินทางกลับบ้าน ร้องเพลงประสานเสียงกันอย่างสนุกสนาน พวกเราไปเที่ยว ทำข้าวไข่เจียว เดี๋ยวเดียวอร่อยจัง เมียวเมียว หงหง อูดอูด อีดอีด จิบจิบ จิบจิบ แล้วนิทานเรื่องนี้ก็จบลง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะว่านอกจากข้าวไข่เจียวธรรมดาธรรมดาที่เด็กเคยทานแล้วเนี่ย ยังมีไข่เจียวอีกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวหมูสับ ไข่เจียวกุ้งสับ หรือว่าจะเป็นไข่เจียวไส้กรอก และเด็กๆล่ะคะ เคยทานเมนูไข่เจียวอะไรกันมาบ้าง อย่าลืมส่งคำตอบมาบอกคุณครูแพรวาด้วยนะคะ วันนี้คุณครูแพรวาขอตัวไปทานข้าวไข่เจียวก่อน แล้วเด็กๆก็อย่าลืมทานข้าวให้อร่อยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
หลังจากที่เด็กๆฟังนิทานกับคุณครูแพรวากันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมส่งคำตอบที่ครูแพรวาถามในคลิปมาให้ครูอิมและเพื่อนๆดูด้วยกันนะคะ วันนี้ครูอิมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย